ช่วงนี้ไปดูกันนะคะว่ารูปแบบการติดตามเยี่ยมบ้านมีผลดีต่อผู้ป่วยล้างไตทางช่องท้องอย่างไร ติดตามกับคุณอัชราคำทิตาในช่วงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
ทุกวันนี้พบผู้ป่วยไตวายในระบบหลักประกันสุขภาพ เลือกใช้บริการล้างไตผ่านทางช่องท้องมากขึ้น เฉพาะโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร มีผู้ป่วยกว่า 25 ราย ในจำนวนนี้พบปัจจัยเสี่ยงการติดเชื้อน้อยมาก นี่คือผลจากการออกติดตามเยี่ยมบ้านทำให้รู้ปัญหานำไปสู่การแก้ไข
การล้างมือเนี่ยครับส่วนมากจะเจอผิดพลาดเยอะการใส่ หน้ากากนะครับก็ผิดพลาดเยอะการใช้อุปกรณ์ ก็ผิดพลาดนะครับเจออยู่เสมอๆนะฮะบางเรื่องนี่ ไม่ใช่บางเรื่องหลายเรื่องเนี่ยถ้าไม่ไปเจอด้วยตัวเองนึกไม่ถึงนะครับว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับแต่พอเจอแล้วเราสามารถเอามาแก้ได้
ขณะที่หลายรายกลายเป็นต้นแบบอย่างนางสมควรล้างไตทางช่องท้องวันละ4 ครั้งต่อ1วันมากว่า1 ปีไม่มีปัญหา
นอกจากผู้ป่วยและญาติจะมีความเชี่ยวชาญในการล้างไตผ่านทางช่องท้องโดยไม่พบการติดเชื้อแม้แต่ครั้งเดียวแล้วนะคะด้านหลังของดิฉันนี้ผู้ป่วยและญาติก็ยังสร้างบ่อทิ้งน้ำเสียจากกระบวนการล้างไตผ่านทางช่องท้องค่ะแยกเป็นสัดส่วนออกจากตัวบ้านเพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ประสบการณ์ดีๆที่พร้อมถ่ายทอดสู่กลุ่มผู้ป่วยด้วยกัน
ทำงานไป นาไปไร่ ไปเข้าสังคมเขาไปเที่ยวได้แล้วก็กลับมาล้างไตแล้วก็ถึงเวลาล้างไตแล้วก็กลับมา
นี่คือหนึ่งในวิธีบำบัดทดแทนไตที่เป็นที่ยอมรับว่าให้ผลดีทั้งต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิต สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร 1330
มีการสร้างกลุ่มยุวหัตถเวชเพื่อดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการในท้องถิ่นนะคะ ติดตามรายละเอียดจากคุณอัชราคำทิตาในช่วงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
นอกจากพัฒนาฝีมือหมอนวดแผนไทยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วสถานีอนามัยตำบลห้วยงูยังต่อยอดสร้างกลุ่มยุวหัตถเวชนำเด็กนักเรียนจาก5โรงเรียนฝึกฝนการนวดทั้งนวดคลายกล้ามเนื้อฟื้นฟูสมรรถภาพรวมถึงการนำสมุนไพรมาใช้อบประคบเพื่ออยู่ไฟและขับไล่สารพิษ
ยัง
หลังจากได้รับการถ่ายทอดความรู้ทั้งเรื่องของนวดแผนไทยและพืชสมุนไพรไทยแล้วยุวหัตถเวชเหล่านี้ก็จะนำความรู้ที่ได้ไปนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อรวมถึงฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้แก่คนในครอบครัวโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่เป็นการส่งเสริมการบำบัดรักษาโรคโดยไม่ต้องใช้ยาค่ะ
นั่นเพราะในชุมชนพบผู้สูงอายุที่พิการหรืออัมพฤกษ์อัมพาตที่ขาดคนดูแลกว่า150 คนยุวหัตถเวชเหล่านี้จึงเป็นกำลังสำคัญ
ฝีมือดีไหมคะถูกเส้นไหมคะ
ถูกครับ
แล้วอาการเราดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็ชอบค่ะ ได้ดูแล คนที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนดูแลอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ได้มาดูแลก็ชอบค่ะ
เพราะปกตินะครับเด็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ยจะถูกพ่อแม่รบกวนหรือไหว้วานให้การนวดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่เด็กมีองค์ความรู้พื้นฐานในการนวด เด็กก็จะสามารถใช้ความรู้ตรงนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์และถูกหลักของการนวด
นอกจากสุขภาพที่ดี การมีลูกหลานมาพูดคุยให้กำลังใจ อย่างช่วยเชื่อมสัมพันธ์ของคนสองวัยอีกทางหนึ่งด้วย สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพ โทร 1330
หลายโรงพยาบาลนะคะได้เข้าร่วมโครงการผ่าตัดรักษาโรคหัวใจทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องรอคิวนาน ติดตามกับคุณอัชราคำทิตาในช่วงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
การเจ็บป่วยด้วยโรคหัวใจไม่เพียงทุกข์ทรมานกับโรค ผู้ป่วยยังทุกข์กับค่าใช้จ่ายผ่าตัดรักษา ซึ่งสูงกว่า 200,000 บาท จึงเป็นประโยชน์เมื่อระบบหลักประกันสุขภาพ ให้บริการครอบคลุมโรคหัวใจ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการผ่าตัดรักษาโรคหัวใจ 1 ใน 4 โรคค่าใช้จ่ายสูงที่สปสช.ให้การดูแล โดยผู้ป่วยในระบบหลักประกันสุขภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ที่สำคัญสามารถผ่าตัดรักษาได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคิวนานค่ะ
ศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ มีทั้งศัลยแพทย์เชี่ยวชาญและเครื่องมือพร้อม ผู้ป่วยจะได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียด โดยเฉพาะการตรวจสวนหัวใจ พบส่วนใหญ่หลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตัน รองลงมาคือลิ้นหัวใจรั่ว ก่อนที่แพทย์จะนัดผ่าตัดโดยไม่ต้องรอคิว
เจอหมอโอภาสประมาณอาทิตย์เดียวค่ะ เขาก็สั่งอันนี้เลยค่ะ นัดวันผ่าเลยค่ะ
สำหรับธรรมศาสตร์เนี่ยคิวผ่าตัดเนี่ยสามารถทำได้เลยนะฮะภายในคือถ้าเป็นคนไข้ที่มีอาการมากเนี่ยสามารถนัดผ่าตัดได้เลยนะฮะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เองก็สามารถผ่าตัด คนไข้ โรคหัวใจเนี่ยได้ปีหนึ่ง 200-300 ราย
เพื่อรักษาชีวิตผู้ป่วยโรคหัวใจ โรคที่เสี่ยงเกิดภาวะฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพ โทร 1330
คนท้องถิ่นสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบบริการของโรงพยาบาลได้อย่างไรนะคะ ติดตามจากคุณอัชราคำทิตาในช่วงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
3 ปีแล้วที่โรงพยาบาลสุโขทัยจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนด้านบริการ และการใช้สิทธิในระบบหลักประกันสุขภาพ ทุกเดือนจะมีการรวบรวมข้อมูลจากผู้รับบริการมาปรับปรุงแก้ไขอย่างเร็วที่สุดภายใน 1 สัปดาห์ การเปิดห้องสบายใจเพื่อให้ผู้ป่วยและญาติได้พบปะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อย่างช่วยสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ให้และผู้รับบริการมากยิ่งขึ้น
ข้อจำกัด ที่ในโรงพยาบาลเองหรือข้อจำกัดที่ผู้มารับบริการเองเนี่ยบางครั้งไม่คาดคิดว่าจะมี นะฮะแต่พอเรามาพูดมาคุยมาปรับปุ๊บสิ่งพวกนี้เนี่ยทำให้มุมมองของพวกเรากว้างขึ้นและได้รับการแก้ไข
ชมรมพิทักษ์สิทธิพิชิตใจก็คือกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มนี้แหละค่ะที่ได้เข้ามาช่วยในการรับเรื่องร้องเรียนและก็ไกล่เกลี่ยเบื้องต้นในกรณีผู้ป่วยมีปัญหาในการรักษาพยาบาลถือเป็นกำลังสำคัญค่ะที่ทำให้โรงพยาบาลสุโขทัยเป็นที่พึงพอใจของผู้ป่วยมากยิ่งขึ้นค่ะ
นั่นเพราะเมื่อเกิดปัญหาคนท้องถิ่นด้วยกันจะรับฟังและพูดคุยกันง่าย
คนไข้มาเต็มหน้าโรงพยาบาลแต่ว่าคุณหมอจะอยู่ในห้องนี้โอกาสจะคุยกันยาก เราเลยต้องเอาภาคประชาชนหรือเอาประชาชนในชุมชนมาเป็นสื่อกลาง
ด้วยเป้าหมายของทุกโรงพยาบาลที่ต้องการเป็นเลิศด้านบริการแก่ประชาชนนั่นเองค่ะ สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร 1330
ช่วงนี้ไปดูกันนะคะว่าผู้ประสานงานภาคประชาชนมีส่วนช่วยให้กลุ่มชาวไทยภูเขาเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างไรติดตามจากคุณอัชราคำทิตาในช่วงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
ทุกวันนี้ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าให้การดูแลครอบคลุมประชากรทุกกลุ่มรวมถึงชาวไทยภูเขาเพราะมีไม่น้อยที่ได้รับสัญชาติไทยและมีบัตรประชาชน
แม้จะเป็นชาวเขาเผ่ามูเซอร์นะคะแต่ว่าชาวบ้านอุมยอมนั้นก็มีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็มีสิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะแต่ว่าการเข้าถึงการรักษาพยาบาลอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างโดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารค่ะดังนั้นการมีตัวแทนภาคประชาชนให้การช่วยเหลือดูแลจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ
ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดตากตั้งขึ้นมากว่าปีแล้วคนท้องถิ่นที่ทำหน้าที่ให้ความรู้เพื่อการเข้าถึงสิทธิการรักษาพยาบาลโดยเฉพาะที่นี่มีชาวเขามากกว่า3เผ่าคือมูเซอร์ลีซอและมงหากอายุ 40 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่จะฟังพูดภาษาไทยไม่ได้จึงต้องสร้างอาสาสมัครชาวเขามาช่วยสื่อสารและไกล่เกลี่ยยามเกิดปัญหา
อย่างในพื้นที่นะคะการคมนาคมอาจจะเป็นไปด้วยความลำบากนะคะในการไปใช้สิทธิ์ก็ยังมีคือในบางพื้นที่ก็จะพยายามถ้าเป็นชนเผ่าบางพื้นที่เนี่ยก็ยังดูแลตัวเองอาจจะใช้สมุนไพรเข้ามาเป็นตัวเสริมช่วย
ก็ตั้งแต่ที่หนูเข้ามานี่ในกลุ่มที่หนูรับผิดชอบหนูว่า แต่ละคุมนะถามดูแล้วความรู้ความเข้าใจมากขึ้น
เพราะสิทธิการรักษาพยาบาลเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนไทยทุกคนต้องได้รับอย่างเท่าเทียมกัน สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร 1330
การตรวจสารเคมีตกค้างในเลือดช่วยลดความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งอย่างไรติดตามจากคุณอัชราคำทิตาในช่วงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
เทศบาลเมืองสุโขทัยธานีนำงบกองทุนหลักประกันสุขภาพมาเอื้อประโยชน์แก่คนท้องถิ่นโดยเฉพาะโครงการตรวจหาสารเคมีในเลือดเมื่อพบคนพื้นที่ยังคงปลูกยาสูบและใช้ยาฆ่าแมลงศัตรูพืชมากเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งหลังเจาะเลือดกลุ่มเป้าหมายไปทดสอบด้วยกระบวนการทางเคมีพบกลุ่มเสี่ยงมากถึง 50% นอกจากเน้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชุมชนยังหาวิธีจัดการสุขภาพด้วยตนเอง
เมื่อพบว่าสมุนไพรว่านรางจืดที่เห็นนี้นะคะ มีสรรพคุณทางยาในการขับสารเคมีที่สะสมอยู่ในร่างกายค่ะ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีจึงนำความรู้ที่สั่งสม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านมาแก้ปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนค่ะ
หลังลดใช้สารเคมีรับประทานยาตามแพทย์สั่งควบคู่ว่านรางจืดเมื่อเจาะเลือดซ้ำพบสารเคมีตกค้างในเลือดลดลง
ที่ทานก็ดีครับ ที่มีประโยชน์ดีก็คือ ตัวผมเองเนี่ยครับเพราะว่า ได้รู้ตัวเองแล้วว่าเราใช้สารเคมีมาก ตรงนี้คิดว่าได้ผลอะไรอย่างนี้นะ
เราได้ให้ความรู้ตรงนี้ในเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการใช้สารเคมีด้วยเพื่อที่จะมีผลทางอ้อม เขาจะได้ระมัดระวังและป้องกันในขณะเดียวกันก็เขาจะได้รู้ถึงระยะเวลาของการฉีดระยะเวลาของการเก็บ
เพื่อให้ทุกคนปลอดสารเคมีทั่วหน้าทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร 1330
ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูความร่วมมือในชุมชนนะคะเพื่อดูแลแล้วก็คิดค้นนวัตกรรมเพื่อจะเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับผู้พิการค่ะ
ค่ะไปติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะจากคุณอัชราคำทิตาในช่วงหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าค่ะ
ทุกวันนี้พบผู้พิการและทุพพลภาพที่ต้องการการดูแลกระจายอยู่ในทุกชุมชน
ตำบลประดางเป็นอีกชุมชนหนึ่งค่ะ ที่ได้นำงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น มาใช้ฟื้นฟูดูแลสุขภาพของคนในชุมชน โดยเฉพาะที่นี่พบว่ามีผู้ป่วยจำนวนมากที่พิการและก็ทุพพลภาพ จากภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานและความดันค่ะ
ก็มองเห็นความสำคัญด้านสุขภาพเป็นหลักนะครับ จริงๆปกติแค่ 28,000นะครับในตามประชากรมี 4,008 คน
ที่นี่มีผู้พิการและทุพพลภาพมากกว่า 80 คน นางชมเป็นหนึ่งในผู้ป่วยอัมพฤกษ์จากภาวะความดันและหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลัน แต่เมื่อมีอสม.หรือหมออาสาเยี่ยมบ้านมาช่วยทำกายภาพบำบัดและให้ผู้ป่วยฝึกออกกำลังกล้ามเนื้อแขนขาด้วยรอกและราวไม้ไผ่ที่ทำขึ้นเองก็พบว่าอาการดีขึ้น
เมื่อก่อนจากเดินไม่ได้ตอนนี้เดินได้เลย
ชาวบ้านยังคิดค้นนวัตกรรมที่เหยียบเท้าป้องกันอาการชาปลายประสาทเท้าภาวะแทรกซ้อนโรคเบาหวานอีกด้วย
ชาวบ้านมีความตระหนักเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากเคสที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านจะเป็นตัวอย่างสอนให้คนในหมู่บ้านได้ดูแลสุขภาพของตัวเองดีขึ้น
เป็นรูปเท้านะคะแล้วก็มาวาดรูปเท้าแล้วก็
อย่างน้อยก็ช่วยลดอัตราผู้พิการและทุพพลภาพที่เป็นภาระแก่คนในครอบครัวและชุมชนนั่นเองค่ะ สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทร 1330